จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วเรื่องราวอยู่ที่พวกของเอ็มบัดนี้พวกเขาได้รู้ข่าวที่เกิดขึ้นยังเหมืองแนวชายแดนอันเป็นกรรมสิทธิ์ของสยามเทรดดิ้งฟ้าหรือปอบประแชมยังต้องขยาดเมื่อได้รู้ข่าวเธอหลีกเลี่ยงที่จะไปยังสถานที่แห่งนั้นทำให้ทุกคนเข้าไปพักในตัวเมืองโดยจองโรงแรมทั้งชั้นเป็นที่พักสิงห์กับยัดออกไปเที่ยวบาร์ข้างนอกส่วนฟ้าเธอเดินเตร่หาล่าเหยื่อเนื่องจากความหิวกระหายที่ไม่ได้กินเนื้อดื่มเลือดมานมนานเมื่อเจอเหยื่อเหยื่อก็ต้องหลุดลอยไปเพราะชายหนุ่มมาดดีคนหนึ่งแต่ทว่าฟ้าก็รู้สึกตังหงิดใจชายหนุ่มคนนี้เนื่องจากเนื้อตัวของเขามีแต่กลิ่นเลือดและของดำอย่างพวกอวิชชาลอยคละคลุ้งเต็มไปหมด ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยามค่ำคืนณตอกซอกซอยเล็กๆมือที่ขาดวิ่นกระเด็นตกลงบนพื้นเลือดพุ่งกระฉูดใส่ใบหน้าของหญิงสาวเปิดเลอะเต็มใบหน้าชายหนุ่มปริศนารีบชักแขนที่ขาดวิ่นกลับมาหาตัวเขาเข่าทรุดลงไปกับพื้นเปล่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนจะค่อยๆเงยหน้ามองหญิงผู้กระทำดวงตาที่เบิกโพลงด้วยความกลัวเห็นหญิงที่เป็นเหยื่อมีแววตาแดงก่ำเลือดเปรอะเต็มใบหน้าโดยเบื้องหลังเป็นดวงจันทร์อันกลมโตที่เคลื่อนคล้อยตรงกับระหว่างตึกสองหลังนั้นพอดี แววตาสีแดงนั้นเหยียดมองต่ำจ้องมาที่ชายหนุ่มทุกอย่างแปลเปลี่ยนตนไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไปเธอต่างหากคือผู้ล่าและตนก็คือเหยื่อปากชายหนุ่มก็กล่าวถามขึ้นมาว่า มึงเป็นใครกันแน่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกักอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดฟ้าเธอแสยะยิ้มเผยคมเขี้ยวอันแหลมคมที่พร้อมจะกัดกระชากฉีกเนื้อหนังชายหนุ่มที่มองถึงกับชะงักนิ่งดวงตาเขาดูโตแพรวๆสุกสกาวราวกับปลื้มปิติซึ่งสีหน้าที่แสดงออกมานี้ทำให้หญิงอย่างฟ้าถึงกับงงงวยทำไมมีท่าทีปิติขึ้นมาฟ้าจึงยั้งมือที่จะสังหารชายหนุ่มแล้วก็ถามในสิ่งที่สงสัย ยายเองถึงทำหน้าเช่นนั้นทั้งๆที่ความตายกำลังจะพรากชีวิตของเองไป ทางชายหนุ่มดึงเข็มขัดออกมาจากเอว จากนั้นใช้มันรัดเหนือมือที่ขาดโดยใช้ปากช่วยดึงให้เข็มขัดรัดแน่นทำให้เลือดค่อยๆหยุดไหลหลังจากทำเสร็จชายหนุ่มอ้าแขนกว้างทำท่าราวกับกำลังโอบรับพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ท่านคือปีศาจภูตผีตัวจริงใช่หรือไม่ ฟ้าทำหน้าตาคิ้วขมวดเมื่อชายหนุ่มคนนี้กล่าวคำแปลกๆออกมาทำให้ชายหนุ่มเริ่มอธิบายพูดต่อว่า พวกพวกกับผม คือผู้ศรัทธาในปีศาจและภูต เราตามหาหญิงสาวเอาเครื่องในมาเซ่นสังเวยแด่พวกท่าน หวังชีวิตอันเป็นอมตะนิรันดร์ เป็นอย่างที่พวกท่าน เป็นอย่างพวกท่าน ฟ้าถึงกับตกใจเมื่อได้ยินคำอธิบายของชายหนุ่มคนนี้ในหัวคิดว่ามนุษย์มันมีคนประหลาดเช่นนี้ด้วยงั้นหรือก่อนหญิงสาวจะตอบกลับว่า เอ็งมันเพ้อฝันมันไม่เป็นเช่นเอ็งคิดหรอกสิ่งที่เอ็งกำลังทำมันไร้ค่าสิ้นคำชายหนุ่มได้ยินถึงกับชะงักเขาหยุดนิ่งไปเลยหญิงสาวค่อยๆเกร็งมือเตรียมจะสังหารชายหนุ่มคนนี้แต่ทว่าความคิดแวบหนึ่งมันก็แล่นเข้ามาในหัวความคิดได้บอกว่ามนุษย์คนนี้มันอาจจะมีประโยชน์ก็เป็นได้ทำให้ฟ้าบอกว่า เอ็งศรัทธาจริงๆใช่ไหม เช่นนั้นจงพิสูจน์ข้าอาจจะช่วยให้เอ็งได้สมใจหมาย หากว่ามาเป็นทาสของข้า ชายหนุ่มไม่ได้ยินเขาเริ่มกลับมามีสติปิติในสิ่งที่ได้ยินจากปีศาจตนนี้อีกครั้งเขาไม่รอช้ารีบลุกขึ้นก่อนจะก้มหัวบอกให้ฟ้าเดินตามตนฟ้าทำหน้างงอีกครั้งชายหนุ่มจึงพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรหรอกครับท่าน ผมมีของขวัญเล็กๆจะมอบให้ท่าน ฟ้าที่ได้ยินก็คิดในหัวว่าตามมันไปก็คงไม่มีอะไรเนื่องจากตนก็เป็นผีร้ายอะไรมันจะมาทำอะไรตนได้นอกเสียจากหมอผีเก่งกล้าเรื่องอาคมว่าแล้วหญิงสาวก็เดินตามชายหนุ่มปริศนาไปซึ่งระหว่างเดินชายหนุ่มมันก็ก้มลงไปหยิบเก็บมือที่ขาดด้วยท่าทีที่นิ่งเฉยก่อนจะหันมายิ้มบอกกับหญิงสาวว่า หวังว่ามือยังคงต่อได้นะ ฟ้าไม่ได้พูดอะไรได้แต่คิดในหัวว่าชายคนนี้มันคือมนุษย์จริงๆหรือเปล่ากระทั่งทั้งสองมาถึงรถคันสีดำขนาดใหญ่มันเป็นรถหรูราคาแพงไม่เบา คนขับรถรีบวิ่งมาเปิดประตูให้กับชายคนนี้เขาตกใจไม่น้อยที่เห็นมือของชายหนุ่มขาดก็รีบถามถึงอาการทว่าชายหนุ่มก็ตอบกลับด้วยท่าทางนิ่งเฉยว่าไม่เป็นไรพูดจบเขาก็เชิญฟ้าเข้าไปในรถฟ้าเข้าไปนั่งภายในรถคันหรูจังหวะนั้นเองชายหนุ่มสั่งให้คนขับรถไปทำอะไรบางอย่างชายวัยกลางคนท่าทางน่ากลัวก็รีบไปทำตามอย่างที่ชายหนุ่มคนนี้ว่าส่วนชายหนุ่มก็เข้ามานั่งในรถด้วยท่าทางปิติตื่นเต้นฟ้าเหลือบตาหันมาถามกับชายหนุ่มมือขาดว่า จะทำอะไรกันแน่ ชายหนุ่มจึงตอบกลับด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มว่า ของขวัญครับ อย่างที่ผมว่าเอาไว้ไม่ถึงอึดใจประตูอีกฝั่งก็เปิดเผยชายหน้าตามอมแมมคนหนึ่งกำลังยืนมองเข้ามาในรถด้วยท่าทางงงๆฟ้ามองชายมอมแมมคนที่ว่าจังหวะนั้นเองชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาว่า ท่านคงกำลังหิวนี่ครับอาหารของขวัญจากผมพูดจบชายคนขับรถก็ผลักชายมอมแมมเข้ามาในรถก่อนจะปิดประตูไม่ถึงอึดใจรถก็เริ่มสั่นไหว ชายคนขับรถวัยกลางคนค่อยๆล้วงเอาซองบุหรี่ขึ้นมาแล้วซองบุหรี่นั้นก็มีรูเล็กๆมาเคาะกับนิ้วชี้อีกข้างทำให้บุหรี่ตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากนั้นเขาก็ดึงบุหรี่นั้นมาคาบก่อนจะเก็บซองบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ตัวพิงกับรถที่กำลังสั่นมีเสียงแหกปากร้องของชายมอมแมมเล็ดลอดผ่านออกมาเล็กน้อย ไม้ขีดไฟค่อยๆถูกควักขึ้นมาเขาจุดอย่างบรรจงมือข้างหนึ่งป้องลมหัวเอียงรับเปลวไฟของหัวไม้ขีดก่อนจะสะบัดให้ไฟที่เหลือดับจังหวะนั้นเองมีชายคนทั่วไปเดินผ่านมาพอดีแน่นอนว่ารถคันหรูที่กำลังสั่นระรัวมันก็เป็นจุดสังเกตทางสายตาชายคนขับรถวัยกลางคนเห็นก็ดีดก้านบุหรี่นั้นใส่ชายที่ว่าทำให้ชายผู้ที่เดินผ่านไม่พอใจและกำลังจะเข้ามาต่อว่าทว่าขณะที่กำลังจะเดินเข้ามาถึงตัวชายคนขับรถเลิกเสื้อสูทขึ้นเผยกระบอกปืนที่เหน็บเอวอยู่ทำให้ชายคนนั้นตกใจรีบหนีออกจากบริเวณนี้ทันทีส่วนชายคนขับรถเขาก็มีท่าทีที่เฉยนิ่งยกมือข้างหนึ่งมาคีบบุหรี่แล้วเงยหน้าพ่นควันออกมาเสียงของเหลวกระเด็นเปรอะหน้าต่างดังจากทางข้างหลังของชายคนขับรถเขาเหลือบมองเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆกับตัวเองว่า น้ำยาอะไรขจัดคราบเลือดได้บ้างนะ สิ้นคำเขาก็ดูดบุหรี่ต่อตัดไปทางฝั่งของพวกพบบัดนี้ทุกคนนั่งอยู่บนรถกระบะเก่าๆที่มีรั้วเหล็กสูงลมพัดโกรกผมเพร่าของทุกคนปลิวสวายตามแรงลมชายร่างทุ้มก็พูดขึ้นมาว่า เราหารถได้ก็ดีอยู่หรอกแต่รถคันนี้มันเป็นรถอะไรกันทำไมมีแต่ขี้ของสัตว์ ลุงศรีจึงพูดขึ้นมาว่าเลิกบ่นเถอะนะ เราเจอกันมาหนักกว่านี้อีกแค่รถขนหมูไปโรงเชือดเองถือว่ามีรถให้ขึ้นก็ดีแค่ไหนแล้ว หมูได้ยินก็สวนทันทีว่า ทำไมสอนกับสุทินได้นั่งข้างหน้าล่ะแล้วพวกเราต้องมานั่งทับขี้หมูกันเช่นนี้ ลุงศรีก็สวนทันทีว่าเขาเป็นผู้หญิงส่วนสุทินก็เป็นคนที่จะบอกทางไปยังหมู่บ้านของเขาดีนะที่พี่เขากำลังจะไปหมู่บ้านที่สุทินอยู่พอดีอีกอย่างสภาพของเองร่างใหญ่ขนาดนี้นั่งคนเดียวเท่ากับสองคนให้สองคนนั้นนั่งยังคุ้มกว่าอีก ลุงศรีกล่าวเสร็จพอดีลุงคมก็พูดต่อว่าหรือเขาเห็นไอ้หมูเป็นหมูสมชื่อจะพาไปลงเชือดด้วย ทุกคนได้ยินก็หัวเราะทำให้หมูพูดขึ้นว่าลุงบูลี่นี่หว่าลุงคมก็ตอบกลับว่าบุหรี่เหรอมีเหรอขอสักมวนสิ ทำให้หมูขี้เกียจจะต่อล้อต่อเถียงลุงคมเห็นว่าหมูเริ่มจะงอนแกก็ขอโทษในสิ่งที่พูดออกไป จังหวะนั้นเองพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า ดูพวกเองสนิทสนมกันจังเลยนะสิ้นคำพบชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาว่า ถามจริงๆเถอะ ทำไมกระหังมันรู้ที่อยู่ของพวกเรา พี่ใหญ่รู้ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้น่ะ พี่ใหญ่เมื่อได้ยินคำถามเขาถึงกับชะงักนิ่งเสียงเครื่องยนต์กับเสียงลมพัดขณะรถแล่นเป็นเสียงเดียวในตอนนี้ที่ดังอยู่ก่อนพี่ใหญ่จะพูดว่า จะพูดว่าข้ารู้เรื่องนี้เลยนั้นมันก็คงจะไม่ขนาดนั้น แต่รู้สึกว่ามีดหมอนั่น มีดหมอของเองเล่มนั้น มันมีอาคมบางอย่างที่แข็งแกร่งแฝงอยู่ในตัวของมันเองทุกคนที่ได้ฟังก็ทำหน้าตาคิ้วขมวดทำให้พี่ใหญ่พูดต่อเมื่อเห็นท่าทางของคนเหล่านี้ว่าตกลงพวกเองได้มีดหมอมาโดยไม่รู้ฤทธานุภาพของมันเลยหรืออย่างไร เมื่อเกิดเรื่องที่กระหังเจอพวกเรา ทำให้ข้าปักใจเชื่อพวกเองว่ามีดหมอเล่มนี้มันของจริง ทุกคนมองหน้ากันทำให้พี่ใหญ่ต้องพูดต่อว่านี่ตกลงพวกเองไม่รู้อะไรสักนิดเลยงั้นหรือไร เห็นว่ามีแผนที่ก็ออกเดินทางกันเลยหรือไง สิ้นคำทุกคนต่างพยักหน้างึกๆพี่ใหญ่ถึงกับต้องเอามือข้างหนึ่งมาตีหน้าผากตัวเองก่อนจะพูดขึ้นว่า ข้าละเชื่อพวกเองเลยที่ข้าพูดในก่อนหน้าเพราะข้าสังเกตจากเหตุการณ์หลายๆอย่าง ทั้งเสือสมิงที่หายสาบสูญก็โผล่ออกมา ร้ายสุดก็คือผีนางตะเคียนนั่นก็ดูเหมือนจะข้ามพ้นเขตแดนที่พวกเราเคยวาดเขตอาคมเอาไว้ด้วยก็แค่คาดเดานะข้าไม่ได้เห็นตัวของมันแต่ก็ได้ยินข้าว่ามีดหมอนั่นตอนที่ปักลงพื้นมันคงไปตัดวงจรอาคมอักขระที่บรรพบุรุษข้าได้ทำเอาไว้ ทำให้ผีร้ายรู้แล้วก็แห่กันตามมานี่แหละ ทุกคนยกมือข้างหนึ่งขึ้นโดยอยู่ในท่าแบออกจากนั้นมืออีกข้างก็ใช้กำปั้นตีบนฝ่ามือนั้นพร้อมกับพูดขึ้นว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่ใหญ่เห็นท่าทางของคนพวกนี้ถึงกับพูดออกมาว่าพวกเอ็งรอดตายกันได้มาถึงที่นี่ข้าว่ามันก็ต้องเหมือนปาฏิหาริย์เชียวละสภาพแต่ละคนไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดอะไรเลย พบยิ้มแห้งๆก่อนจะบอกว่า เอ่อแน่สิการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้แต่ละคนก็มีจุดประสงค์ของตัวเองจับพลัดจับผลูมารวมกันโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้นัดหมายและก็ไม่มีแผนการเน้นมาลุ้นเอากันดาบหน้า พี่ใหญ่ได้ยินถึงกับถอนหายใจส่ายหน้า จังหวะนั้นเองพบก็หันมาพูดกับลุงคมว่า ลุง ผมสงสัยอย่างหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับตะกรุดของผมหรือเปล่า ลุงคมได้ยินคำถามก็ถามกลับว่าทำไมหรือ พบชายหนุ่มก็พูดทันทีว่า ก็ตะกรุดของผมน่ะสิปกติหากเจอเรื่องอันตรายมันก็จะส่องแสงปกป้องแต่ทว่าในครั้งนี้มันไม่ส่องแสงเลยสักครั้งเมื่อยามเกิดเหตุอันตรายนะ ลุงคมคิดครู่หนึ่งทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกจังหวะนั้นเองพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า ไหนข้าขอดูหน่อย พบไม่รอช้าควักตะกรุดที่ว่าให้กับพี่ใหญ่ได้ดูทันทีทางพี่ใหญ่ก็ไม่รอช้าเหมือนกันรีบเอาตะกรุดมาดูอย่างสนอกสนใจ แกพลิกซ้ายพลิกขวาทำให้หมูแซวขึ้นมาว่า ตะกรุดนะไม่ใช่ปลาทูไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ ทางพี่ใหญ่ก็สวนกลับทันทีว่า มันจะมีอักขระนามของเกจิอาจารย์ที่ทำนะ ต้องดูให้ละเอียดพี่ใหญ่เงียบไปอึดใจหนึ่งทันใดนั้นแกก็พูดขึ้นมาว่า คำ พบได้ยินก็มองหน้าลุงศรีทั้งคู่ทำหน้าฉงนก่อนจะบอกว่า เป็นพระรูปหนึ่งที่ตนนับถือจังหวะนั้นเองลุงศรีก็พูดขึ้นว่าคำคือพระคำที่วัดเดียวกันที่พวกเรานั้นไปลาแกหรือเปล่า ลุงคมก็พูดขึ้นมาทันทีว่า พวกเอ็งได้ตะกรุดนั้นมาจากแกงั้นหรือ พบกับลุงศรีส่ายหน้าโดยพลันก่อนลุงศรีจะเป็นคนตอบแทนว่า พวกเราได้มาจากคฤหาสน์ของสยามเทรดดิ้งนะลุงคมก็ตอบกลับว่า เช่นนั้นก็ไม่ใช่องค์เดียวกันละมั้งสภาพตะกรุดนั่นและถ้าอยู่มาก่อนแกเป็นร้อยปีชื่อคงชื่อคำอะไรนั่นไปตรงกับพระเกจิอาจารย์ในอดีตละมั้ง ไม่มีทางที่จะเป็นพระคำไปเกี่ยวข้องกับสยามเทรดดิ้งได้ สิ้นคำทุกคนก็เห็นด้วยกับคำพูดของลุงคมนักแล้วพี่ใหญ่ก็พูดต่อขึ้นมาว่า ข้าก็ไม่รู้เป็นใครหรือยังไงแต่ของขลังชิ้นนี้มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีอย่างที่ชายนามว่าคมกล่าว อีกทั้งข้ายังรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อัดแน่นอยู่ภายใน ข้าก็รู้แค่นี้แหละลุงศรีก็พูดขึ้นหลังจากพี่ใหญ่กล่าวจบว่า เอาแล้วไอ้คมมีคนทำหน้าที่แทนเองแล้ว ตกกระป๋องแล้วว่ะ พูดจบลุงศรีแกก็หัวเราะทำให้ลุงคมตอบกลับว่า จะใครมารู้มากรู้น้อยทำหน้าที่แทนไหมข้าไม่สนใจ หากว่ามันจะทำให้พวกเรามีโอกาสรอดชีวิตปลอดภัยกันมากขึ้นข้าก็ยินดีทั้งสิ้น ไม่สนใดไม่สนอกสนใจไม่สนสิ่งใดทั้งนั้น ลุงคมที่ตอบมาเช่นนี้ทำให้ลุงศรีถึงกับหน้าเสียแล้วก็พูดขึ้นมาว่าข้าก็แค่ล้อเล่นพูดเสียเป็นจริงเป็นจัง จากนั้นพบก็พูดขึ้นว่า นอนกันเถอะเราไม่ได้พักผ่อนหลับสนิทกันมานานแล้ว น่าจะปลอดภัยไม่มีอะไรแล้วละมั้ง หมูก็โผล่พรวดพูดขึ้นมาทันทีว่า จะนอนทับขี้หมูพวกนี้อะหรือ นอนกันลงได้ยังไง พบได้ยินก็หาวอีกรอบหนึ่งก่อนจะสวนหมูไปว่า ไม่ง่วงก็นั่งทนไปก็แล้วกันแต่ข้านั้นทนไม่ไหวแล้วขอนอนก่อน ว่าแล้วชายหนุ่มก็ขยับตัวเอาหลังชิดพิงกับขอบกระบะแล้วก็หลับไปแม้ว่าใต้ก้นของเขาจะมีคราบขี้หมูก็ตามทุกคนเห็นพบชิงหลับไปก่อนก็เริ่มง่วงหาวติดต่อกันเป็นทอดๆแล้วก็หลับไปเช่นเดียวกันส่วนหมูนั้นเขาก็นั่งมองพรรคพวกของตนหลับกันลงได้อย่างไรนั่งกันไปสักพักทว่าความง่วงก็เข้ามาเล่นงานใช้ร่างท้วมหาวไปเป็นสิบรอบพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่าหลับเถอะถ้าจะหาวขนาดนั้น มีอะไรผิดแปลกเดี๋ยวข้าจะเรียกพวกเองเอง หมูไม่ได้ตอบอะไรเขาก็หลับไปเสียดื้อๆ เวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงเช้า ร่างของทุกคนก็เด้งลอยจากพื้นแล้วก็ลงมากระแทกเข้ากับพื้นกระบะ มันก็เป็นเหมือนการปลุกไกลๆทุกคนเริ่มลืมตาตื่นใช้มือขยี้ตาทำตาหรี่มองท้องนภาเห็นแสงแดดผ่านใต้ร่มเงาของกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ที่ขึ้นเหนือผนังดินทุกคนต่างสงสัยว่าเหตุใดต้นไม้จึงอยู่สูงขนาดนั้นจึงหันไปมองอีกข้างหนึ่ง หมูถึงกับร้องเสียงหลงว่าเหว ทำให้ทุกคนตกใจตามไม่ใช่เพราะเหวแต่เป็นเสียงของไอ้เจ้าชายร่างท้วมคนนี้นี่แหละพบเริ่มบ่นหมูผู้ตื่นตูมเกินพอดีทางหมูก็สวนบ่นว่า เฮ้ยทำยังไงได้มันก็น่าตกใจไม่น้อย ขณะพูดสายตาของชายร่างท้วมก็เหลือบไปมองหาพี่ใหญ่เหตุใดเขาไม่ปลุกเพราะถึงรุ่งสางแล้ว ภาพที่เห็นคือพี่ใหญ่นั่งหลับแม้ว่าร่างจะลอยกระแทกเข้ากับพื้นกระบะเนื่องมาจากทางถนนดินแดงอันเป็นขรุขระชายร่างท้วมบ่นกับพี่ใหญ่ทันทีว่า ก่อนหน้ารับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกจะเป็นคนเฝ้ายามให้แต่ถึงเวลาก็พึ่งไม่ได้หลับเป็นตายซะอย่างนั้น ลุงคมจึงบอกกับหมูว่า เขาคงเฝ้ายามจนดึกดื่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนละมั้งจึงเหนื่อยหลับเป็นตายเช่นนี้สิ้นคำทุกคนก็มีสนทนาพูดเล่นกันเล็กน้อยในจังหวะนั้นเองสุทินก็ชะโงกหัวออกมานอกรถตะโกนมาทางข้างหลังกระบะว่า ใกล้ถึงแล้วเตรียมตัวเลย ทุกคนต่างดีใจที่ได้ยินเช่นนี้จึงพากันลุกมองซึมซับบรรยากาศนอกเสียจากหมูเขานั้นกลัวความสูงจึงพยายามหลับตาไปตลอดทางกระทั่งกระบะที่พวกคณะเดินทางอาศัยมาถึงทางโค้งพอดีทุกคนได้เห็นหมู่บ้านขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลมาจากข้างล่างหุบเหวจังหวะนั้นเองพี่ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า ข้าก็คิดว่าหมู่บ้านอยู่บนเขาบนดอยเพราะขับขึ้นมาข้างบน แต่กลับอยู่ที่ตีนเขาเสียอย่างนั้น ทุกคนก็คิดไม่ต่างกันกระทั่งมาถึงอย่างหมู่บ้านซึ่งบ้านเรือนแต่ละหลังบ้างก็เป็นเรือนไม้บ้างก็เป็นปูนแต่เป็นชั้นเดียวแบบเรียบง่าย ทว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนที่อยู่บนกระบะตกใจนั่นก็คือเสาไฟอันทำจากไม้สูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเรียงรายตามทาง ถึงกับทำให้ภพนั้นพูดขึ้นมาว่ามีไฟฟ้าใช้ด้วยแหละ แล้วรถก็จอดอย่างบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านไม้ขนาดใหญ่พอควรเป็นชั้นเดียวมีประตูไม้ปิดแบบพับเข้าหาทางข้างๆหมูชายร่างท้วมก็รีบลงจากรถทำให้ทุกคนตกใจแล้วก็หันมองการกระทำของชายร่างท้วม ทำไมเขาถึงรีบร้อนขนาดนั้นยังไม่ทันมีใครถามอะไรหมูมันก็ลงไปกอดกับพื้นตะโกนออกมาว่าถึงพื้นสักทีกลัวขี้แทบเร็ด สิ้นคำพอดีหมูชายร่างท้วมก็พ่นอ้วกออกมาทั้งๆที่ในท้องของมันก็ไม่เหลืออะไรเท่าไหร่นักสิ่งที่เขาพ่นออกก็มีแต่ลมเปล่าๆกับน้ำลายพี่ใหญ่เห็นก็ถามกับพรรคพวกว่า ไม่ไปดูชายคนนั้นหน่อยหรือ ภพจึงพูดขึ้นมาว่า อ๋อไม่มีอะไรหรอกเขาน่าจะเมารถจากโค้งที่เกือบร้อยโค้งก่อนหน้านะ อีกอย่างก็เหมือนเวรกรรมแหละนะที่ไม่ยอมแบ่งปันน้ำให้กับคนอื่นปล่อยให้เขาอ้วกไปเถอะ ลุงศรีลุงคมกล่าวออกมาพร้อมกันว่าจริง และแล้วทุกคนก็ลงมาจากรถจนหมดหมูก็อ้วกเสร็จพอดีชายร่างท้วมใช้แขนเช็ดปากแล้วก็เดินมาที่สุทินก่อนจะพูดว่าขออาบน้ำหน่อยมีน้ำให้อาบไหม เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือราวกับว่าเป็นผีตายซากสุทินทำหน้างงๆก่อนจะพยักหน้าแล้วก็ตอบว่า มีสิ เอาล่ะครับพวกลัทธิแปลกๆที่รับตัวฟ้าไปนั้นคือลัทธิอะไรส่วนพวกภพจะได้เจอกับแป้งไหมแล้วหากได้เจอจะเป็นแป้งคนที่ตามหาหรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ